ตำรวจบุกรวบเวหาไอดอล3นิ้วฉกเงินทำบุญกฐินในวัดกว่า 100,000 บาท ตำรวจบุกรวบเวหาไอดอล3นิ้วฉกเงินทำบุญกฐินในวัดกว่า 100,000 บาท 5 พฤศจิกายน 2565 ทวิตเตอร์เจ๊จุกคลอง3เผยแพร่เอกสารหมายจับและรูปภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนำกำลังเข้าจับกลุ่มและตรวจค้นบ้านพักนายเวหาแสนชนชนะศึกที่ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดฐานลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นจากการจับกุมเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 14 นาฬิกาภายในศาลาการเปลี่ยนวัดราชสัทธาธรรมหมู่ 5 ตำบลบึงพระ อำเภอพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกโดยนายเวหาได้ฉวยโอกาสลักเงินสดในกองกฐินระหว่างการตรวจนับจำนวนเพื่อถวายให้กับทางวัดเป็นจำนวนเงินประมาณ 110,000 บาทแล้วหลบหนีไปพร้อมกับระบุว่าสภาพไอดอลของชาวสามกีบโกงเงินจัดวิ่งแต่งเรื่องแอร์ไม่เย็นโกงเงินค่าข้าวและล่าสุดลักทรัพย์ในวัดสันดานแบบนี้พวกมึงยังคบมันอยู่เหรอคะ ทั้งนี้นายเวหาแสนชนชนะศึกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์จากการโพสต์ fake news ในโซเชียลก่อนถูกจำคุกและได้รับการประกันตัว สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธาน พระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกล พระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้า ถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ